แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 1 ครับผม ตัวเน้น 39 กับ 16 นะครับ เด่น 3 รอง 1 เน้น 39 กับ 16 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับผมเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผมนอยรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP ครับผม 26 ธันวาคม 2568 นะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น 6 รอง 1 ครับผม 3 ตัว 568 กับ 912 นะครับ 2 ตัว 61 65 68 11 12 19 ครับผมตัวการ 58 92 แล้วก็ 99 นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผม 581 กับ 75 นะครับ ก็จะได้วิ่งรูด 1 บนครับผม รอบปกตินะครับผม636กับ94ครับผมก็ได้วิ่งรูด6บนนะครับผม รอบ VIP ครับผม388กับ48รอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปวันนี้ได้แค่วิ่งรูด2รอบนะครับผมสำหรับฮานอยก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ครับผมก็ไปปังเอาลาวพัฒนานะครับผม เมื่อคืนลาวพัฒนาก็แตก3ตัวนะครับผมแตก3ตัวแล้วก็แตกล่างแตกบนนะครับผม ก็ดีใจกับท่านผู้ที่ติดตามลาวพัฒนาด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยแอดก็ขอแก้ตัวนะครับผมขอแก้ตัวครับ สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับ27ครับผมธันวาคม2568ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น3ครับผม เด่น3รองเป็น1นะครับ เด่น3รอง1ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้839ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม816ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา3ตัวเด่นนะครับผม839ครับผม กับ3ตัวรองนะครับผม816ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น3ครับผมเด่น3รอง1เด่นรองรวมกัน3 1ครับผม เด่น3นะครับเด่น3ตัว8 3 9ครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้3 8ครับผม38กับ39นะครับ รอง1ครับผมรอง3ตัว8 1 6นะครับ ก็จะตัด2ตัวรองได้16ครับผม16กับ18นะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันจากชุดรองก็จะเป็น86ครับผม ก็ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม89ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 27 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 8 3 9 รอง 3 ตัว 8 1 6 ครับผม เด่น 3 รอง 1 นะครับ เด่น 3 ตัว 8 3 9 รอง 3 ตัว 8 1 6 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับ 31 38 39 รอง 2 ตัว 16 18 ตัวกันเป็น 86 กับ 89 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวนะครับ 31 38 39 รอง 2 ตัว 16 18 ตัวกันเป็น 86 กับ 89 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 3 รอง 1 ครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับ เด่น 3 รอง 1 ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 39 ครับผม 39 กับ 16 นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 39 กับ 16 นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยรวมในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ